พูดไปตั้งเยอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อากาศเย็นนะวันนี้
อากาศหนาวมากเลย ไม่มีคนกอด
เลยมาล้างบ่อค่ะ
ก็เลยต้องมาล้างบ่อจ้า
บ่อน้ำพุนะจ๊ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ คนหาดใหญ่ไปดูเลย
ตำรวจบุกจับแล้วค่ะ ตำรวจบุกจับแล้ว คนที่ไปขโมยของในเซเว่นน่ะ
โดนจับยัง
โดนแล้วค่ะ ตำรวจบุกแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ข่าวออก <laughs> ที่ดูอยู่ค่ะ
อ๋อ
เออ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว แนวแนว
ขัดหินไปจ้า ขัดผิวก็ยังไม่ ขัดผิวยังไม่ออกนะคะ ก็เลยต้องขัดหินก่อน
หินค่ะ ดูสิ ดู
เฮ้ย ตัวจริงก็สวยนี่หว่า
เออ มันสวยอยู่แล้ว เออ เออ แค่นี้แหละ